ตีห้าครึ่งวันนี้นะครับก็ปิดตาชั่งเรียบร้อยนะครับในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมเริ่มคู่แรกเที่ยง สิบห้า นาทีทางช่อง บี พี ที วี นะครับวันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆของแต่ละคู่นะครับหลังจากที่ผมได้ดูบทสัมภาษณ์นะครับได้ดูหน้าตาช่างได้ดูหน้าตาเนื้อตัวมากันหมดแล้วนะครับเปิดหัวด้วยคู่แรกจงสนั่นสิทธนายเคหรือว่าลูกเขาขวางนะครับเจอกับสิทธนนชัยหรือว่าน้องแวกซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ คู่นี้ก็ปล่อยมาต่อยเลยครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับจงสนั่นมาลดจุดเจ็ดศรีธนนชัยมาขาดจุดหนึ่งนะครับศรีธนนชัยก็หายไปนานนะครับก็ได้ความใหญ่นะได้จังหวะฝีมือส่วนจงสนั่นเนี่ยก็มีลูกหนักเตะขาต่อยหมัดสามยกแรกถือว่าน่ากลัวเลยนะครับทางด้านน้องแวกเนี่ยต้นๆถ้าทนได้ก็มองว่าปลายๆก็ดีกว่าแต่ยังไงต้นๆเนี่ยแหมมันก็เป็นสามยกอันตรายนะครับจงสนั่นช่วงหลังนี่ก็ถือว่าอาวุธหนักแรงน่ากลัวเดินไม่มีหยุดด้วยนะผมว่าต้นๆก็น่าลุ้นจงสนั่นไปก่อนละกันถ้าต้นๆกดไม่ลงก็ออกตัวกันเอานะครับผมมองว่าน้องแบ๊กหายไปนานนะจะหมดแรงก็มีโอกาสหมดได้แต่ถ้าถามว่าถ้าไม่หมดเนี่ยคุมอยู่เนี่ยไปปลายก็ถือว่ามีโอกาสพลิกได้เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับคู่ที่สองเลยครับแสงตะวันลูกเขาขวางมาเจอกับยอดแดนไตรรองออสหนองไม้แดงนะครับแสงตะวันก็กลับมาชกได้ สองสาม ไฟที่วิถีไทยถือว่าโชว์ผลงานได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพลิกชนะมาหลายต่อหลายครั้งด้วยความบู๊ของเขาคล้ายๆจงสนั่นเลยนะครับสามยกก็ถือว่าน่ากลัวน่าเข้าแสงตะวันไปก่อนนะครับแล้วไปปลายยอดยอดแดนไตรก็ไม่ธรรมดามีแข้งซ้ายหนักแข้งซ้ายแรงนะครับผมก็มีโอกาสพลิกชนะได้ไปปลายแต่ต้นๆก็น่าลุ้นแสงตะวันไปก่อน ส่วนคู่ที่สามสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเจอกับพรหมพยัคฆ์ฟิตแฟกยิมนะครับผมหรือว่าสิงห์พยัคฆ์พยัคฆ์ลำพองเดิม นะครับสี่กักวันนี้โอ้โหใหญ่มากนะครับวันนี้เคยแพ้มาวันที่แล้วเคยแพ้มานะครับสี่กักแต่วันนี้กับวันนั้นดูแล้วไม่เหมือนกันสิงห์พยัคฆ์ช่วงหลังนี่ก็มียุบมีแผ่วให้เห็นเช่นเดียวกันและยิ่งมาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมองว่าความใหญ่ของสี่กักถือว่าน่ากลัวเลยนะครับผมวันนี้ซื้อความใหญ่ของสี่กักไปครับ ดักเตะดักถีบไปเรื่อยมองว่าไม่ให้เพชรพรหมพยัคฆ์ถึงตัวได้วันนี้มีโอกาสกินได้เลยนะต้นๆพรหมพยัคฆ์ถ้ากดไม่ลงเนี่ยปลายๆก็เหนื่อยผมว่าน่าลุ้นสี่กักดีกว่าวันนี้ใหญ่กว่าเยอะจริงๆส่วนคู่เอกครับเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับเจอกับน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ก็ไปปล่อยมาต่อยเลยก็ชั่งเป็นกิโลก็หกสิบสองกิโลน้ำหนักก็มาขาดคนละสองขีดทั้งคู่นะครับเพชรพญาไทเป็นมวยในรายการตอนแรกนะครับจะเจอกับเจ้าราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าเก้าแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนมาส่วนน้องบิวมีรายการปลายเดือนนะครับก็มีการฟิตซ้อมอยู่ประมาณหนึ่ง คู่นี้เจอมาหนึ่งครั้งวันนั้นน้องบิวชนะมาได้นะครับวันนี้ผมมองว่าซื้อการเตรียมตัวไปก่อน ซื้อฝีมือของเพชรพญาไทไปวันนี้เขาบอกเพชรพญาไทจะมีลูกบู๊ลูกสู้เออก็ดูว่าร่างกายวันนี้เนี่ยดีกว่าแน่นะครับชอบเพชรพญาไทน่าจะมีโอกาสล้างแค้นได้ฝากไว้สีแดงวันนี้นะครับจงสนั่นแสงตะวันสี่กักลงไปถึงเพชรพญาไทนะครับก็รักและชอบก็ตามกันมาได้นะครับผมนี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวหน้าตาช่างนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่หน้าตาช่างสัปดาห์หน้าศึกมวยดีวิถีไทยทั้งสองวันเลยวันเสาร์วันอาทิตย์ใครอยากดูไลฟ์สดหน้าตาช่างได้ข้อมูลก่อนใครก็ติดตามเพจ Muaythai สองพัน เอาไว้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ